คราวนี้พวกเราจะไม่เฟลนะ Bedwar เซิร์ฟแอดซินนะเฮ้ยได้ดำมาแล้ว อุ๊ย เดมต่อทางกูบอกให้ต่อทางไง เฉาะหัว ชึบได้แล้ว อะไรมาสายของขายของ ส่งบล็อกอะไรมึงมีบล็อกอยู่
จะหมดแล้ว
เอาไป เร็วดิดีมเร็ว ยืนทำไมอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยดีมกูบอกให้มึงต่อมึงก็ยืนกระตุกอยู่ได้แหม คราวนี้บอกว่าจะไม่เฟลแม่งสึกจะเฟล โป้หาแล้วมันเอาจากลัคกี้บ็อก ตายแล้วดีมตายแล้วไม่ไหวแล้วเฮ้ยต่อทางนี่มึงมาหาอะไรเนี่ย เอาไปเนี่ยอะชุดเกาะ กูสาให้บอกไม่ต้องการ โอ้ยมันถึงหมดแล้วนะเห็นไหมเนี่ยไอ เราต้องสูดหายใจเข้าลึกๆ ตกตกตกสะบัดแขนตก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  ดีมดีมดีมแมงตกกากกากอุ๊ ไม่ได้ตกเอง เลือดกูเหลือ3หลอดมึงยิงทีเดียวเดทเลยเราจะไม่เฟลคราวนี้เราจะชนะ หรือเปล่า
นี่
อุ๊
สี่อัน ก็
กูถึงกับเผ็ดเลยนะเนี่ยถึงกับเผ็ดเลย
ไม่ใช่หาย
เฮ้ย เฮ้ย NPC หายเอ้ย NPC หาย เรา แอะ ดีมเดี๋ยวทำอะไรให้ดูอ่ะ อุ้ยเอื้อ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  ดีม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 นี่ดีมดีมดีมเอื้ออุ้ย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  ดีมหันมาดูดิกูสาโชว์ให้ดู เออเออ เอื้อเอื้อเอื้อวิธีฆ่าตัวตายแบบทันสมัย ลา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 วอวอ หุยยะ หุยเล่หุยหุยเล่หุยหุยหุย ยะ
ได้อยู่8อัน
เอามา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 
10 อันด้วย
เอามา เย่ ได้ชุดเพชรแล้ว ว้าวว้าวว้าว คราวนี้เราจะไม่เฟล หรือเปล่า เราจะไม่ตายนะข่าวนี้นะ เราจะไม่ตายนะ เราจะไม่ตายอ่ะให้ที่ขุดลักกี้
พูดมึงจะให้ทำไมวะ
เอาไปให้ เฮ้ยเอ้ย เอาเหล็กมา เฮ้ยได้ธนูเว้ยเย้ วายวายวาย เดี๋ยวนะครับได้จึ๊บจึ๊บ ไม่กิน เอาเหรอ
โอ้โหเตียงพังว่ะ
เออ บุก แต่ เฮ้ย เฮ้ยรู้สึกมัน แปลกๆฮะ ยิ่งให้ตกโอ้โหแม่งไม่ตก
ใครเล่นเก้าอี้ รวมเรื่องนัว
เฮ้ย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  ตาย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 
ไหนน้องปีโป้เปล่าปีโป้กับมี่ ปีโป้หาย ลองเล่นถูกไหมบิ๊กซีอ่ะ โป้อะไร เฟกโต้โรต้า
เฮ้ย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 ลุมลุมลุมมัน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 ลุมอ้าวชนะเฉยเลย จุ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  เย้ จุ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  จ้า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  อ้าวตาย เขาเรียกว่าอวสานฐานสีเขียว ได้โดน ข้าพเจ้าฆ่ามันไปแล้ว เย้ ฐานสีเขียวแตกเว้ย ดิมมีเหล็กสัก6 อันไหม3 อันเอ้ย3 อัน
มี6 อัน
ไม่เป็นไร ได้แหละ
ต่อบล็อกอยู่ เฮ้ยไม่มีกู ลงไป
ได้แล้ว
ลงไปลงไปโอ้ยจะลงไปว่ะ
รู้แล้ว ลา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  เฮ้ย นั่นใครน่ะ สีแดงเหรอ
ยิงมันยิงมันฆ่ามัน
มึงแดงมึงแดง มึงแดงเหรอ มึงแดง มึงแดงเหรอ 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 อืออืออือว้ายแดงตายหมดเลยครับ โอ้โห เอาสารโลกสีแดงครับ
ใครชนะโอม ใครชนะ
อะไร
ใครชนะ
กู
ฆ่าได้ปะ
ชนะ ได้ ตรงกลางอ่ะ
เออดีมากเพื่อนไปแล้ว
ตรงกลางเรียบเลยอ่ะ
ไปขุดเองขุดทางเอง
เอาเอา
มีเพชรอยู่มีทองอยู่หนึ่งอัน
มึงใส่เข้าไปในกล่องเลยดิม มึงคอยเก็บเพชรไว้ เอ้ยคอยเก็บทองไว้
เปิดไม่ได้
เปิดได้ มันบั๊ก
ไม่เอา
ว้ายแดงแตกครับ แดงแตก ว้า
ไม่เอาแอล
ชนะครับ โอ้โห ฆ่าแล้วตัวหนึ่งจ้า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  เย่แดงแตกครับ
สีฟ้าจะแตกยัง
ไม่รู้เหรอ ที่รู้ๆแดงแตกแล้วตอนเนี้ย
เฮ้ยสีฟ้าแล้ว อ๋อมึงกินน้ำตาลดิออม
แป๊บนึงแป๊บนึง
เฮ้ยสีฟ้าไม่มีใครเลยโอม
มีอยู่คนนึง เฮ้ย กูเป็นคนทุบเป็นคนทุบเองอ่ะสองฐานเลยอ่ะโอ้โห
เองเปล่า หรือเปล่าโอม
เด็กเทพมากอ่ะ
เอาโอม
เฮ้ยอันนี้เป็นธนูไฟปะวะ
ไม่
ไม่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  ไม่ไม่
นี่สีฟ้าเปล่า
ไม่ไม่ไม่
ขวาเนี่ย
ไม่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 
โอ้
ยา
สีไม่ได้ฐานสีฟ้าเนี่ย
เย่ แตก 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 เย่ชนะ เฮ้ยคราวนี้ไม่เฟลครับเขาจบคลิปเพียงเท่านี้นะโอ้